แต่ก็จะมีแบบเพศชอบ firm แต่ไม่โอนเงิน
อืม
แล้วเรารู้สึกว่ามันเสียโอกาสลูกค้าคนอื่น คือลูกค้าคนอื่นคืออยากกินแต่ไม่ได้กินเพราะเจอบางคนที่แบบ
ค่ะ
F ค่ะ F ค่ะ แล้วเราไปถามว่ารับไหมคะ คือเหมือนเราต้องง้อให้ซื้อ ซึ่งจริงๆแล้วอะ
มันมีคนที่อยากได้เยอะมาก
คือ มันไม่พอขายค่ะ
อือฮึ
ทำมา150กิโลทุกวันนี้หมดไปขายไปหมดไม่ถึง5วันหมดจริงๆขายคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีบางคน firm ค่ะ firm ค่ะแล้วพอเราไลน์ไปถามรับไหมคะรับค่ะขออนุญาตให้ช่วยโอนได้ไหมคะเงียบ คือมันเป็นหลายคนแล้วเราแบบเราเป็นคนที่ไม่ชอบไปตามเรื่องเงินแล้วเราไม่ได้ง้อให้คุณซื้อนึกออกปะแล้วเรารู้สึกว่าแล้วคนที่เขาอยากกินอ่ะเราต้องมารอตอนหลังเราก็บอกถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะเราก็ไม่ใช่แม่ค้าแบบประจำแม่ค้ามืออาชีพบางทีเราก็หงุดหงิดกับเรื่องพวกนี้โอ้ย เปลี่ยนเลยดีกว่าเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือคือเอาเรื่องสุขภาพก่อนเรื่องสุขภาพเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนเป็นภูมิแพ้ตอนเช้าแล้วก็ปวดท้องเวลามีประจำเดือนฝึกโยคะสม่ำเสมออาการเหล่านี้ค่ะไม่ได้เป็นเลย
อา
แล้วเวลาไปตรวจสุขภาพมวลกระดูกอ่ะหมอบอกว่า เหมือนคนอายุ20ตอนนี้
เออ
48 ค่ะแล้วผลพลอยได้นอกจากเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของรูปร่างหน้าตาที่เราไม่ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ อืม
แล้วก็ในเรื่องของมายอ่ะช่วยตอนแบบโควิดเยอะมากเพราะช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่คนมันหดหู่ใช่ไหมมันไม่ได้ออกไปไหนมันอยู่กับบ้านตัวเราอ่ะก็ใช้โยคะในการฮิลจิตใจเราเองถ้าไม่ได้โยคะในป่านนี้อาจจะเป็นซึมเศร้าไปละ คือเป็นแม่ที่โรงเรียนอ่ะเอาจริงว่าแก่สุดแล้วมั่นใจว่าตัวเองเป็นแม่ ในรุ่นลูกชายนะน่าเพราะส่วนใหญ่เขาก็เรียกเราพี่ก็น่าจะแก่สุดแล้วล่ะแต่แบบบางทีคนไม่รู้บอกว่าพี่แนนเพิ่ง30กว่าหรือเปล่าหนู32พี่แนน35แล้วบอกไม่ใช่ฉันน่ะ48คือส่วนใหญ่ทุกคนช็อกอ่ะไม่ค่อยคิดว่าถึง
ถ้าถูกแซวว่าพี่แนนไม่ยอมแก่นี่ได้ไหมคะ
ไปดึงหน้ามาแล้วมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง <laughs> โยคะมันก็ต้องช่วยคือเราย้อนเขาเรียกว่าเราต้านแรงโน้มถ่วงไม่ได้เราก็ต้องอาศัยศัลยกรรม surgery นิดนึงแต่ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลพื้นผิวตัวเองดูแลไม้ตัวเองให้ยังคงแบบนี้ตลอดไปด้วย
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่แนน
กิจกรรมวันนี้เหรอคะก็สนุกมากค่ะเพราะว่านักเรียนเยอะแล้วทุกคนก็แบบตั้งใจตอนแรกเขาก็บอกว่านักเรียนไม่มีใครเคยฝึกเลยเพราะเราถามก่อนว่ามีใครเคยฝึกไหมก็แบบมี 3-4 คนที่ฝึกสไตล์ที่เราสอนอะไรเงี้ยที่เหลือไม่เคยแต่เราก็แบบ Amazing ว่าทำไมทำได้กันเยอะจังจริงๆไม่ต้อง modify ก็ได้จริงๆสอนแบบที่เราสอนปกติก็น่าจะทำได้กันทุกคนค่ะนักเรียนเก่งมาก
อันนี้เราเตรียมหลักสูตรอะไรมาครับพี่แนน
ชื่อว่า Ashtanga Primary Series Modify ค่ะปกติแหละเราจะไม่ได้สอน Modify เราสอนแบบ traditional ก็คือค่อนข้างจะยากกว่านี้แต่วันนี้ก็คือเท่าที่คุยกับทางเม็ดเองเขาก็บอกว่ามันจะยากเกินไปหรือเปล่าขอแบบเป็นซีรีส์ที่ทุกคนที่มีคนไม่เคยฝึกอะไรเงี้ยทำได้เราก็เลยเตรียมแบบเขาเรียกว่า modify มาคือปรับมาแล้วว่าคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานก็ฝึกได้
สิ่งที่จะช่วยสำหรับคอร์สนี้เองช่วยเรื่องอะไรบ้าง
มันช่วยเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายนะคะ ช่วยให้เรามีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเอง เพราะว่าในระหว่างที่เขาฝึกเขาก็ต้องฟังในสิ่งที่เราพูดใช่ไหมคะ แล้วการเคลื่อนไหวร่างกายมันก็มาพร้อมกับลมหายใจอย่างที่เมื่อกี้ถ้าได้ชมนะคะ ก็หายใจเข้ายืดแขนหายใจออกก้มตัวหายใจเข้ายืดหลังอะไรเงี้ย คือทุกอย่างเขาต้องมีสติอยู่กับสิ่งที่ครูสอน แล้วเขาก็จะ flow ไปกับการฝึกได้ แล้วสิ่งที่ได้พอเขาฝึกเสร็จเขาจะรู้สึกแบบร่างกายมันมีความยืดหยุ่น ร่างกายมันมีความ flexible ร่างกายมันมีความแข็งแรง ฝึกแล้วสบายตัวจบแล้วก็happy รู้สึก healthy กลับไปอะไรอย่างเงี้ย
2 ชั่วโมงกับโยคะเองจริงแล้วเวลานี้มันเหมาะไหมพี่แนน
จริงๆถ้าคลาสปกติเขาก็จะชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย2 ชั่วโมงมันก็จะ hardcore ไปนิดนึง มันก็จะดูหนักแต่ว่าด้วยความที่เราเพิ่งเจอกันหมายถึงว่ามันเป็นอีเวนต์นะคะมันก็ต้องใส่ให้เต็มที่เพื่อที่ว่าคนที่มาจะได้รับประโยชน์มากที่สุดแบบเข้าใจ
อ่าฮะ
concept ว่าอ๋อ Ashtanga ประมาณนี้เนอะถ้าเราอยากจะไปเรียนต่ออ๋อเราต้องมีความแข็งแรงประมาณนี้จะได้เข้าใจท่าทั้งหมดเราก็เลยต้องสอนให้จบ whole series ค่ะ
ถ้าพูดถึงการจัดกิจกรรมล่ะพี่แนนขากับคนเมืองเองบางทีการออกมาผ่อนคลายเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็ได้พักที่โรงแรมติดทะเลด้วยพี่แนนมองยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ มองว่าดีมากเลยคือยังคุยกับทางเน็ตเลยว่าโอ้โหแบบดีดีมากเพราะว่ามันไม่ได้มีโยคะแบบเดียวมันมีโยคะหลากสไตล์ให้กับทางคนฟังได้เลือกอะนะคะว่าเขาชอบแบบไหนพอที่มาเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบหรือดูแลสุขภาพแต่เขาอาจจะไม่รู้จักโยคะทั้ง3แบบที่สอนเลยวันนี้ที่เขามาเข้าคลาสเนี่ยเขาก็จะ get idea แล้วอ๋อถ้าโยคะคุณแนนสอนมันประมาณนี้ถ้าโยคะที่ครูท่านอื่นสอนมันจะประมาณนี้แล้วต่อไปถ้าฉันอยากจะฝึกฉันต้องเรียนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือชีวิตคนเมืองค่ะมันเป็นอะไรที่แบบเร่งรีบคือรถติดเลิกงานกลับบ้านหาเวลาออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันก็แทบไม่ค่อยมีวันนี้ถือว่าเราหลีกหนีความวุ่นวายจากสังคมคนเมืองมาใช้เวลาอยู่กับการฝึกโยคะการพักผ่อนโรงแรมแบบสบายๆทานอาหารทะเลอร่อยๆแล้วกลับไปมีกำลังในการใช้ชีวิตสู้ในการทำงานต่อไปก็ดีมากค่ะ
การเล่นโยคะด้วยกันคนเล่นเองเขาต้องสื่อสารกันด้วยเขาไม่ต้องมองเพื่อนดูเพื่อนว่าเพื่อนไปถึงไหนแล้วเขาต้องพัฒนาตัวเองด้วยถูกไหมพี่แนน
น่ารักมาก ใช่คือนักเรียนโยคะทุกคนน่ะจะแบบน่ารักคือช่วยเหลือกันพอฉันหันทางนี้อ้าวข้างๆไม่ทำเธอผิดข้างซ้ายอะไรเงี้ย
เออเออ
คือมันเหมือนเป็นการแล้วมันเป็นการที่ให้กำลังใจกันและกันอ๋อคนนี้ทำได้เนอะมันเป็น inspiration ให้เรานะอ๋ออุ๊ยวันนี้คนนี้มาวันแรกทำได้เลยเออถ้าเรากลับไปฝึกเราต้องทำได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ไม่ไปแข่งกับใครคือโยคะมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลเพราะร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะคือบางคนมีความแข็งมากเขาก็อาจจะไปไม่ถึงจุดที่มันยืดสุดๆอะไรเงี้ยแต่ทำเท่าที่ร่างกายเราทำได้และหายใจตามที่ครูสอนให้ได้เท่านั้นจบแล้ว
ช่วงท้ายมีถามตอบกันด้วย
ใช
<laughs> ทำไมครับเรารู้สึกว่าอยากจะให้มีช่วงนี้เกิดขึ้นอะไรพี่แนน
่ จริงๆอยาก มีการสื่อสารกับนักเรียนว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราสอนไหมเขาต้องการฝึกท่าไหนที่ติดคือที่มาเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าท่าไหนที่อยากจะให้สอนพิเศษไหมคะอยากจะแนะนำเทคนิคเท่าที่ดูก็ headstand ที่ทุกคนอยากจะทำได้อ่ะเราก็บอก basic ในการทำแล้วคุณก็กลับไปฝึกเองมีบางคนที่เราเห็น potential เขาเลยว่าเฮ้ยคุณไปอยู่ตรงไหนมาทำไมคุณไปฝึกกับกำแพงแล้วจริงๆคุณออกมาทำได้แล้วเราก็มี trick ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ากลับไปทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากการมา retreat ครั้งนี้ค่ะ
ส 30 ปีโยคะของพี่แนนเองเปลี่ยนชีวิตพี่แนนยังไงบ้าง
โหย เปลี่ยนเลยดีกว่าเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือคือเอาเรื่องสุขภาพก่อนเรื่องสุขภาพเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนเป็นภูมิแพ้ตอนเช้าแล้วก็ปวดท้องเวลามีประจำเดือนฝึกโยคะสม่ำเสมออาการเหล่านี้ค่ะไม่ได้เป็นเลย
อา
แล้วเวลาไปตรวจสุขภาพมวลกระดูกอ่ะหมอบอกว่า เหมือนคนอายุ20ตอนนี้
เออ
48 ค่ะแล้วผลพลอยได้นอกจากเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของรูปร่างหน้าตาที่เราไม่ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ อืม
แล้วก็ในเรื่องของมายอ่ะช่วยตอนแบบโควิดเยอะมากเพราะช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่คนมันหดหู่ใช่ไหมมันไม่ได้ออกไปไหนมันอยู่กับบ้านตัวเราอ่ะก็ใช้โยคะในการฮิลจิตใจเราเองถ้าไม่ได้โยคะในป่านนี้อาจจะเป็นซึมเศร้าไปละเพราะเป็นคน hyper ชอบทำงานการอยู่บ้านเราต้องแบบอยู่แต่บ้านเลยเราก็ใช้โยคะเราก็ฝึกโยคะของเราไปแล้วก็ โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน
อืม
ก็ฝึกมันทุกวันแล้วมันก็รู้สึกว่าเนอะเราก็อยู่กับมันได้อยู่กับโลกที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันได้ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันไม่ได้ว่าอยากจะให้ทุกคนมาฝึกโยคะนะคะแต่เพียงแต่บอกว่าผลดีของโยคะที่ได้กับตัวเองนอกจากเรื่องของร่างกายแล้วก็คือเรื่องของจิตใจที่ทำให้เราเป็นคนหนักแน่นแล้วก็มีสติมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันในโลกที่มันแบบค่อนข้างแบบวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นค่ะ
นอกจากตัวเราที่รู้ผลแล้วค่ะคนรอบข้างล่ะคะเขามี feedback กับพี่แนนยังไงบ้างกับการที่เขาเห็นพี่แนนเล่นโยคะเอง
ส่วนใหญ่เขาเวลาเขาคนที่ไม่รู้จักภายนอกเขาก็จะชอบมาบอกแบบน็อตอะไรอย่างเงี้ยว่าพี่สาวเธอมันแบบมันเกินมนุษย์ หรือน็อตเขาก็จะชอบไปบอกคนอื่นว่าพี่แนนมันไม่ใช่คนมันบ้ามันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
คือถ้าคนที่รู้จักเราจริงๆเขาก็จะรู้ว่าแบบเรารักอาชีพนี้เรารักโยคะมากเราถ้าเราไม่มีลูกในป่านนี้ไปอยู่อินเดียไปฝึกแบบไปฝึกต่อละอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แต่ว่าณปัจจุบันสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราอยากจะถ่ายทอดศาสตร์โยคะให้กับคนที่เขาแบบไม่เคยรู้ว่ามันอ๋อมันเป็นประมาณนี้ฝึกแล้วมันได้แบบนี้อะค่ะ
เหรอ อืม
ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เราอยู่กับมันไปจนบั้นปลายชีวิต
อืม
เพราะว่าอย่างอาชีพอื่นนะคะเราก็ทำได้มันก็จะมีช่วงอายุของมันถูกไหมคะแต่โยคะต่อให้เราแก่เรามีความรู้ในการที่จะถ่ายทอดต่อให้เราอายุมากกว่านี้เราก็ยังเป็นครูโยคะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะอะฮะมัน balance ชีวิตพี่แนนให้รู้สึกว่าความสุขกับงานจริงๆแล้วมันอยู่ด้วยกันได้นะ
ใช่บางคนบอกว่าอ๋อโยคะทำเงินจริงๆมันก็ไม่ได้ทำให้เรารวยหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามันทำให้เรามีงานตลอดไปหมายถึงว่าไม่ได้เป็นแค่งานสอนคือคนนึกถึงดาราที่เล่นโยคะอะ นอกจากป้าจิแล้วก็พี่แนนคือมันนึกถึงคนอื่นไม่ได้มันก็ทำให้คนนึกถึงเราที่ทำให้เราไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้มากกว่าแล้วเราก็มีงานสอนของเราเป็นประจำแล้วนอกจากนี้อย่างที่มาเราก็มีงานเวิร์กช็อปเราสอนครูด้วยแล้วก็มีงานแบบ train อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่นอกจาก เราจะรักแล้วเราจะได้เผื่อแผ่ความรักของเราให้คนอื่นด้วยค่ะ
อือฮึอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดเราแบบไม่มีอะไรข้างหลังนี่เราอยากจะไปที่อินเดียเลย
ใช่ๆ
ทำไมถึงรู้สึกว่าเราอยากจะ advance ให้ไปถึงแบบไปถึงขั้นนั้นได้เลยพี่แนน
มันเป็นต้นกำเนิดของโยคะที่พี่ฝึกไอโยคะที่พี่ฝึกเนี่ยมันเรียกว่าแอชทังกามีต้นกำเนิดมาจากเมืองเล็กๆชื่อเมืองไมซอร์ที่ประเทศอินเดียถ้าเราอยากจะไปได้เขาเรียกว่าอะไรใบ authorize ทางด้านเนี่ยเพื่อจะเอามาถ่ายทอดทั่วโลกอ่ะเราต้องไปอยู่ที่นู่น
อยู่แบบถาวรหรือว่าอยู่ยังไง
อยู่อย่างน้อย1 เดือนอย่างน้อย
อ่าฮะอ่าฮะ
1 เดือนแล้วต้องไปทุกปีและด้วยเราอ่ะลูกก็เล็กลูกก็ตามสามีก็ตามอย่างเงี้ยมันไม่ได้แต่ถ้าไม่มีข้างหลังเนี่ยคิดว่าถ้าลูกโตกว่านี้เราอนาคตมันบอกไม่ได้หรอกเราอาจจะไปอยู่สักเดือนนึงแล้วก็กลับไปทุกปีเพื่อเราจะ
อ่า อืม อืม
มีใบ cert เนี่ย
อ่าฮะ
เอามาสอนก็ได้อันนี้บอกไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรไม่มีใบฉันก็สอนได้เพราะฉันฝึกมานานแล้วฉันใช้เป็นประสบการณ์ในการสอนค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ สามีเขาว่ายังไงครับเขาเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมพี่
โอ้ยเขารู้ก่อนแต่งงานเขารู้เมื่อก่อนเราบ้าคลั่ง
หรอ อ่าฮะ
เรียกว่าบ้าคลั่งเขายังให้เงินเราไปเรียนเลย
หรอ เออเออเออ
เราคือมีครูที่เขาเป็นหลานของศรีปดาบิจอยศรีปดาบิจอยเนี่ยเป็นผู้ที่คิดโยคะ
ค่ะ
ประเภทนี้มา
อ่าฮะ
แล้วครูโยคะทั่วโลกเขาก็ต้องบินไปเมืองนี้เพื่อเขาจะไปเรียนกับศรีปดาบิจอยแต่ว่าปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
คนที่เอาศาสตร์นี้มาสอนก็คือชารัต
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เดินทางไปทั่วโลกนี่แหละค่ะ
อืม
มีเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเขาไปมาสอนที่เกาหลี
ค่ะ
เราก็บินไปเรียนสามีบอกไปเธอมันบ้าเธอจะไปเรียนไหนฉันให้เงินเธอไป
อ่าฮะ
pocket money ไปแล้วเขาก็เลี้ยงลูกให้ค่ะเขารู้ว่ามันคือชีวิตของเราค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมคิดว่าโยคะมันมีจุดจบไหมพี่แนน
ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดคือเราอย่าไปคิดว่าเรารู้ทุกอย่างในโลกใบนี้เรารู้ค่าทุกอย่างเราทำได้หมดคือจบไม่ใช่นะคะ คือถ้ามันเป็นแค่กุศโลบายแต่สิ่งที่มันได้มันคือเรื่องของจิตใจการฝึกโยคะก็เหมือนการฝึกสมาธินั่นแหละค่ะมันไม่มีวันจบมันเหมือนกับการเพิ่มพูนความรู้สะสมความรู้ไปเรื่อยๆมากกว่า
ถ้าวันนี้ถ้าพี่แนนมีโอกาสได้บอกคนที่เขากำลังอยากจะเล่นโยคะแล้วเขาลังเลมากๆหรือเขามีปัญหาอะไรแล้วรู้สึกว่าอย่าก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
เออ อ๋อ
พี่แนนอยากจะบอกอะไร
อยากจะบอกอะไรใช่ไหมคะคือโยคะบางคนก็แบบอ๋อโยคะเหรอมันต้องเป็นคนแก่ฝึกเนาะมันต้องน่าเบื่อมากเลยมันต้องชาเหยียดยืดอะไรไม่ชอบการเหยียดยืดนี่ฉันไม่เคยชอบเลยจริงๆแล้วโยคะมันมีหลายประเภทนะคะ คุณอาจจะต้องไปศึกษามันมีแบบทั้งหัตถโยคะเป็น flow โยคะเป็นแอชทังกาแบบพี่แนนฝึกหรือแม้กระทั่งเป็น hot โยคะอยู่ในห้องร้อนหรือแม้กระทั่งเป็นโยคะ fly อะไรเงี้ยมันมีหลากหลายทางเลือกให้เราจริงๆไม่ใช่เฉพาะโยคะก็ได้ฝึกอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุขกับมันแล้วคุณก็จะอยู่กับมันได้ในทุกๆวันทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรามีความสุขแล้วก็เป็นการออกกำลังกายเป็นการเหยียดยืดในว่ายิ่งเราอายุเยอะอะสิ่งสำคัญมันไม่ได้แค่เรื่องเงินทองอะ ต่อไปต่อให้เรามีเงินขนาดไหนถ้าเราสุขภาพไม่ดีเงินเราก็ต้องเสียไปการรักษาโรคนี่รู้เลยเพราะว่าพ่อหลังๆคือคุณพ่อที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องไปทำหัวใจทำบอลลูนอะไรอย่างเงี้ย สุขภาพสำคัญที่สุดจริงๆคือต่อให้เรามีเงินเป็นหลายร้อยล้านเราก็เอาเงินมาซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้
นี่ก็เลยเป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่แนนไปเลย
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะเรากลับหัวกลับหางตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เลือดมันเลี้ยงเลือดมันเลี้ยงใช่ใช่
เลือดมาข้างนอก เออเออเออถูกทักเรื่องนี้บ่อยไหมพี่
หน้าใช่ป่ะ
เรื่องหน้าแบบโอ้ยทำไมถึงเด็กขนาดนี้นี่อายุเท่าไหร่กันเนี่ย
ก็มีถามนะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเชื่อว่าแบบจะ50แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อาจจะตัวเล็กด้วยมั้ยคะฝึกโยคะแล้วตัวหุ่นมันตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยตัวไม่ใหญ่แล้วก็แบบมีแก้มพอคนมีแก้มมันก็จะดูเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ ต้องมีเกมเดาอายุเกิดขึ้นกับชีวิตพี่แนนแน่ๆว่าแบบอายุเท่าไหร่กันนะ
แต่ถ้าคนที่ติดตามกันมาตลอดเขาก็จะรู้แหละว่าไม่ได้อายุไม่น้อย <laughs> หมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนกันมาอายุ90น่ะนึกออกป่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ดารายุค90เขาก็ประมาณเนี้ยเกือบ50กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้แต่ว่าถ้าคนที่แบบลูกศิษย์ที่เพิ่งมาเจอครูแนนจะ50แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างตกใจนึกว่ารุ่นเดียวกัน
อ่าฮะ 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 เคยถูกทักเด็กสุดแล้วเรารู้สึกแบบจริงเหรอเท่าไหร่
38
อ่าฮะ <laughs> อ่า
35 อะไรอย่างเงี้ยก็ happy แล้วค่ะ
เป็นฮะตัวเลขแบบนี้คือเป็นไงบ้างคะตอนที่ได้ยิน
คือเป็นแม่ที่โรงเรียนอะเอาจริงว่าแก่สุดแล้วมั่นใจว่าตัวเองเป็นแม่ ในรุ่นลูกชายนะน่าเพราะส่วนใหญ่เขาก็เรียกเราพี่ก็น่าจะแก่สุดแล้วล่ะแต่แบบบางทีคนไม่รู้บอกว่าพี่แนนเพิ่ง30กว่าหรือเปล่าหนู32พี่แนน35หรือเปล่าไม่ใช่ฉันน่ะ48คือส่วนใหญ่ทุกคนช็อกอะไม่ค่อยคิดว่าถึง
อ่าฮะ อ่าฮะ ถ้าถูกแซวว่าพี่แนนไม่ยอมแก่นี่ได้ไงคะ
ไปดึงหน้ามาแล้วมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง <laughs> โยคะมันก็ต้องช่วยคือเราย้อนเขาเรียกว่าเราต้านแรงโน้มถ่วงไม่ได้เราก็ต้องอาศัยศัลยกรรม
อ่า
surgery นิดนึงแต่ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลพื้นผิวตัวเองดูแลไม้ตัวเองให้ยังคงแบบนี้ตลอดไปด้วย
อ่าฮะ คือมันก็หลายทางแต่ว่า
โอ้ยต้องวัยเรานอกจากต้องมีเงินด้วยค่ะทำหน้าแบบทำหลายอย่างค่ะต้องใช้เงินด้วยนอกจากสวยแล้วยังต้องมีเงินด้วยค่ะ
อ่า หรอ
ประมาณนั้น
อ่าฮะอ่ะขออนุญาตถามพี่แนนล่าสุดขายของแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่แนนขายเสื้อผ้า <laughs>
ขายทุเรียนดีกว่าขายทุเรียนคือขายดีขายดีมากเพราะต้องช่วยพ่อขายทุกปีปีหนึ่งพ่อจะขาย ลงเขาเรียกว่าอะไรพ่อจะขาย ทุเรียนสดคือขายให้ลงมาเหมาทั้งสวนส่งออกทุเรียนสดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหลือขายแล้วเพราะว่าพ่อคือ กวาดไปหมดแล้วเขาก็จะเหลือทุเรียนพ่อให้เรามาทำตลาด
อ่า
แต่ก็จะมีแบบเพศชอบ firm แต่ไม่โอนเงิน
อืม
แล้วเรารู้สึกว่ามันเสียโอกาสลูกค้าคนอื่นคือลูกค้าคนอื่นคืออยากกินแต่ไม่ได้กินเพราะเจอบางคนที่แบบ
ค่ะ
F ค่ะ F ค่ะแล้วเราไปถามว่ารับไหมคะคือเหมือนเราต้องง้อให้ซื้อซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ
มันมีคนที่อยากได้เยอะมาก
คือ มันไม่พอขายค่ะ
อือฮะ
ทำมา150กิโลทุกวันนี้หมดไปขายไปหมดไม่ถึง5วันหมดจริงๆขายคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีบางคน firm ค่ะ firm ค่ะแล้วพอเราไลน์ไปถามรับไหมคะรับค่ะขออนุญาตให้ช่วยโอนได้ไหมคะเงียบ คือมันเป็นหลายคนแล้วเราแบบเราเป็นคนที่ไม่ชอบไปตามเรื่องเงินแล้วเราไม่ได้ง้อให้คุณซื้อนึกออกปะแล้วเรารู้สึกว่าแล้วคนที่เขาอยากกินอ่ะเราต้องมารอตอนหลังเราก็บอกถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะเราก็ไม่ใช่แม่ค้าแบบประจำแม่ค้ามืออาชีพบางทีเราก็หงุดหงิดกับเรื่องพวกนี้หรือแม้แต่เสื้อผ้าบางทีเราใช้ครั้งเดียวแล้วเราก็ขายเอ๊ะไม่ใช่ราคาเท่านี้หรอคะเคยซื้อราคาเท่านี้เราก็แบบคุณก็ไปซื้อช็อปแล้วกันเนาะบางครั้งอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ร้อนเงินอันนี้เราพูดแบบแรงๆแล้วกันว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินที่เราขายเพราะตู้มันแตกและสามีด่าทุกวันว่ามันกินตู้เสื้อผ้าคนอื่นตู้มันแตก
ตู้มันแตก เอ
แล้วราวแขวนมันหักแล้วเขาแบบเห็นหลายครั้งแล้วเขาแบบเขาก็ว่าเอ้ยถ้าไม่หยุดซื้อก็ต้องระบายออก
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องระบายออกเนี่ยเราไม่ใช่มืออาชีพแล้วพอเราเจอแบบลูกค้าแบบถามว่าลดได้ลดได้อะลดได้ไม่เป็นไรแต่แบบประมาณว่าขอราคาแบบบางทีเรางงบางทีตัวละหมื่นขอ1,000อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอ้โหมัน
อืม โอ้โห
เราก็เก็บไว้ใส่เองดีกว่าไหม
เออ เออเออ
คือบางครั้งเราก็ต้องระบายความอัดอั้น <chuckles> เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่แล้วน่ารักไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะมีบางรายที่ทำให้เราของขึ้นในเวลาในวันเดียวอะ
เออเออเออ อ่าฮะ
มันเจอหลายคนไงคะ
เพราะด้วยความที่เราขายของเราก็อยากจะให้มันผ่านไปเร็วๆงานทุกอย่างมันจะได้รันต่อไปถูกไหม
ใช่คือทุเรียนน่ะมันต้องเร็วเพราะว่ามันเป็นช่วงของมัน
อืม ค่ะ
ปีนึงได้กินครั้งนึงแล้วในจังหวะที่เราโปรโมทหรือจังหวะอะไรอ่ะมันต้องเร็วแล้วมันต้องให้หมดซึ่งเราก็ทำอย่างนี้ปีที่แล้วนี่ก็ราคาแบบแป๊บเดียวปีที่แล้วจะช้ากว่านี้พอคนเคยกินปีที่แล้วมาแล้วเฮ้ยอร่อยบอกต่อพอเราเปิดขายปีนี้ปุ๊บ ไม่ถึง5วันหมดจริงๆมีแบบ pre-order จองไว้100ถุงเราก็บอกเราไม่ขายเพื่อเอาไปขายต่อนะ
อืม
เราขายเพื่อให้คนได้กินจริงๆ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วจะเจอกับบางคนแบบ F อยู่นั่นน่ะ F เยอะเหลือเกินแต่ไม่เคยโอนเลยเราก็หงุดหงิดนะ
อ๋อไม่รู้สึกว่าจะถดถอยหรือว่าบั่นทอนเรื่องอาชีพแม่ค้าใช่ไหมพี่
ไม่ค่ะชอบขายของค่ะ
อ่า
เป็นคนชอบขายของค่ะใช่
ถ้าเกิดคุณมาฉันก็จะสู้คุณกลับ
ฉันสู้ค่ะฉันก็ บล็อกนะคะไม่ต้องมาซื้อนะครั้งหน้าไม่ขายนะคะ
<laughs> หรอ บล็อกเลย
บล็อกค่ะไม่ขายเพราะว่าบางทีหงุดหงิดเพราะว่าเราขี้เกียจไปตามเงินไงคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครโอนมาแล้วบางทีเรามีแอดมินใช่แต่เรากับแอดมินต้องประสานกันบางทีเราขายเอ้าแอดมินไปขายหมดแล้วแล้วเรายังไม่รู้ว่าเจ้านี้โอนมาหรือยังบางทีเราไปรับออเดอร์แล้วอะไรเงี้ยคือเราก็บล็อกเลยถ้าคนที่ไม่โอน
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ แล้วพี่แนนไม่หวั่นกับกระทบกับพี่แนนเองหรอเพราะว่านี่คือแนนชลิตาเขาจะแบบไม่มองว่าอุ๊ยพี่แนนแรงจังเลยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราเป็นคนตรง เขาไม่ได้มองว่าเราแรงหรอกเราเป็นคนตรงๆเราแบบ เราอะมองง่ายนะคือพูดอะไรมาเราก็เป็นอย่างนั้นตรงๆไม่ no hard feeling หมายถึงว่าจบแล้วคือจบไม่ได้คิดอะไรแบบเล็กน้อย
คือเราชัดเจน
ชัดเจนว่าพร้อมซื้อ
อืม
พร้อมโอนเราก็พร้อมส่งจบถ้าไม่พร้อมโอนเราก็ต้องไปขายคนอื่น
อืม
แล้วบางทีเราก็ต้องบอกว่าไม่ต้องโอนแล้วนะคะเพราะขายไปแล้วมี
อืม
ไม่ต้องโอนแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยบอกว่าไม่ต้องโอนแล้วนะคะมันหมดแล้วก็เยอะค่ะ
อ่าฮะ ปกติมีกำหนดเวลาไหมพี่แนนว่าแบบว่า
1 วันแต่บางทีแบบ3วันก็แล้วเราก็ยังใจดีไง
อ่า อืมอืมอืม
เราก็ยังรอจนเราไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องโอนแล้วเราก็เกลียดคุยเยอะอ่ะ
ก็มีทีมทำหลังบ้านเยอะไหมพี่แนน
มีค่ะไม่เยอะทนเดียวเลยค่ะพี่
คนเดียว
1คนแพ็ค
<laughs>
และคนตอบ
คนขายคนขาย
และคนขายคนขายและคนแพ็ค2คนมีแค่นั้น
เหรอ อ๋อก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึง
ทำไมถึงโมโหและขายคนเดียวไปหมดแล้วแบบเป็นตันทุเรียนเป็นตันก็คือทำหมดแล้วเป็นคนสู้งานอะค่ะ
<laughs> อ่าอ่า อ่า อืม
ไม่ได้แบบอุ๊ยเป็นดารามาขายของไม่เลยคิดว่าทุกอย่างที่ได้เงินเราทำทุกอย่างค่ะ
สำหรับตอนนี้คนที่เอฟไม่ทันแล้วก็อยากกินมากๆอยากทานมากๆปีหน้าเลย
ปีหน้าค่ะ ปีหน้ามีปีละครั้งค่ะช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาช่วงนี้แหละค่ะปีหน้าเท่านั้น
อ่า
ค่ะหมดแล้วหมดเลย
โอ้โห
ขายมันยิ่ง <chuckles> ขายมันยิ่ง
ขายดี
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ